อันนี้อะไรอ่ะออก EP อะไรอ่ะออก EP 2เหรอ
ออกใหม่หรือเปล่า
ถ่ายเฉย
เชียว
ทำไมเธอต้องการอะไร
จะได้ไปอยากไปออกใน
ฉันไลฟ์เหรอ
vlog เธอไง
อ๋อ เออตายแล้วมาเยอะเนาะมาเยอะเนาะ
อยากออก เออ
ข้างหน้าแบบนี้อ่ะวนกันอ่ะ
ทำไมแฟนเราหล่ออ่ะ
ทำไมไม่เอาแฟนมาด้วย
สรุปเดินฝ่าสายไปหมดเลยค่ะ
มาพร้อม
ก็ทั้งตรง
สบายใจแล้วเนาะ
สบายใจ
อ่ะวันนี้โอ้ยแอร์ถึงหรือเปล่าลูก
นั่นน่ะสิแม่ไม่ได้ใส่ส้นสูงเลยได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เออทำไมอ่ะ
งานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
งานมากเลยเอางานวันนี้ก่อน
ทำงานก่อน
โอเควันนี้นะคะก็ตื่นเต้นแหละก็สนุกสนานเหมือนเดิมค่ะก็ได้มาร้องเพลงครั้งแรกเธอฉันลงเครื่องมาเมื่อวานปุ๊บก็คือ วอร์มเสียงรอเลยตั้งใจจะมาร้องวันนี้
อ่า อ่า
ยัง ถูกต้องค่ะ เงินนะมีบตั้งแต่บนเครื่องเลย
ไม่เป็นปัญหาสำหรับเราเลยเรื่องร้อง
ถูกต้องค่ะซ้อมคอมาเรียบร้อยเลย
อ๋อซ้อมด้วยอะไรอะคะ
อะไรก็วอร์มเสียงไงเธอ ทำไมอ่ะ
โอเค สนุกไหมคะวันนี้สนุกไหมกิจกรรมวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะจะบอกว่าเต้นจนเมื่อยเข่า หมดเลยเธอนึกออกปะคือเต้นทุกเพลงแล้วแอร์จะบอกว่าด้วยการ arrange ใหม่ของเพลงแต่ละเพลง
อะไรนะคะด้วยกันอะไรนะ
arrange
เอาอย่า
เพลงใหม่ ทำให้เราเนี่ยได้ฟังเพลงแบบลูกทุ่งหรืออะไรที่มันเปลี่ยนแนวไปมีความเป็น EDM เพิ่มขึ้น
อ่า
หรือว่าเพลงพลิกล็อกเนี่ยที่พี่เบนร้องเนี่ยเขาก็จะเอามาใส่แบบว่ามีความเป็นแบบดิสโก้มีความเป็นอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นอะไรรู้สึกว่าโอ้โหเป็นกำไรสำหรับคนดูมากๆที่ได้ฟังเพลงเพราะๆในเวอร์ชันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงเขาแจกเงินอ่ะเธอ
แคมเปญของ เออ ยังไงเขาไม่ธรรมดาปีนี้เอ๊ะเดือนนี้
อะไรสักที
ถูกต้อง อะไรนะ
<laughs> เอาต่อเลยค่ะ
สักอย่างสักอย่างนะ
เอา ต่อ
ก็คือ12 12วันเกิด Shopee ทั้งทีเขาจัดใหญ่อยู่แล้วว่าเธอ
เออ เออ
เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะสัมภาษณ์วันนี้ไปก็คือวันที่12 12อย่าลืมมาดูพวกเราด้วย
อ่า
เตรียมเขย่าเลย
อ่า
เช็คอะ
ไม่เราไม่ควรทำท่านั้น
เขย่ามือถือแม่เก็บคอยเก็บ
เอาหน้าเราไม่ต้องหัน
เอาทำยังไง เธอนึกออกไหมก็คือซ้อมเขย่านะคะ เงี้ยโอเคนะ
โอเค
ใช่
อ่ะ
แต่ว่านะตั้งแต่แรกเลยเนี่ยมันเป็น
มันต้องเป็น
<laughs> คือมันมีการพลิกอะไรเยอะเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่เราได้ไปเที่ยวตั้งแต่แรกเลยเราจะรู้สึกว่า2 ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้เที่ยวเลยแล้วก็รู้สึกว่าหิวการเที่ยวมากพอได้ไปเนี่ยเอาจริงๆแอนรู้ตั้งแต่แรกแหละว่าแอนจะถูกขอแต่งงาน รู้ก่อนเพราะว่าเพื่อนโป๊ะแล้ว
อ่า
เพื่อนก็บอกเฮ้ยนี่แหละที่คุณดิวไปตรงนี้แหละ
เออ
มึงจะไปถูกขอแต่งงานตรงนี้เลย
อืม
แล้วก็อ้าวฉันถูกขอแต่งงานเหรอ
เออ
คุณดิวเตรียมให้ คุณดิวเตรียมให้คุณดิวบอกว่าคือคุณดิวเขาแอบมาถามเราตั้งแต่แรกแล้วว่าเอาชุดอะไรไปบ้าง
อ่า
เราก็ส่งชุดไปให้เขาดูแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องละเดี๋ยวเขาจัดการเองอะไรเงี้ย
ผู้ชายเขารู้ไหมคะว่าเรารู้แล้ว
รู้เขารู้คือแอร์ก็แบบตื่นเต้นเขาก็รู้อยู่แล้วแหละเพราะแอร์ไปถามเลยว่าเอ้ยจะขอฉันเหรอ
อ่า
ถ้าเธอจะขอฉันเพราะแอร์ถามเลยพอเพื่อนโป๊ะปุ๊บก็ถามไปหมดเลยดิวฉันจะถูกขอแต่งงานที่นี่ใช่ไหมเธอฉันจะถูกขอแต่งงานใช่ไหม อย่างนี้เลย
อ่า
ฉันจะได้เตรียมตัวถูกฉันจะต้องเอารองเท้าอะไรไปชุดอะไรยังไงเดี๋ยวมันไม่สวยมันเป็นบรรยากาศยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
คือเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ในเมื่อเรารู้ก่อนก็อยากสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอรู้แล้วเนี่ยก็เลยพาคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายแอร์บอกเลยบอกผู้ชายเลยว่าถ้าเธอจะขอฉันจริงๆเธอพาพ่อแม่เธอมาขอแม่ฉันเลย
อ่า
ตั้งแต่แบบก่อนที่เราจะไปเลยเพราะเรารู้สึกว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่รู้ก่อน ไม่อยากให้แบบว่าอ่ะเอาลูกตอบตกลงไปแล้วอ่ะก็โอเคถ้าอย่างนั้นก็คงต้องแต่งแหละหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากให้พ่อแม่เป็นการเจอกันครั้งแรกด้วยเพราะว่ามันด้วยสถานการณ์โควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอ่ะพอพ่อแม่คุยกันแล้วก็โอเคเดี๋ยวฉันจะพยายามแต่งตัวสวยไปนะแอร์ว่า ตอนแรกๆอ่ะของการไปเที่ยวอ่ะมันสนุกมากมันแบบเหมือนมันตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนภูเขาใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลังๆอะเธอเชื่อไหมคิดถึงประเทศไทยมากเลยอะ ประมาณอาทิตย์ที่3อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันนานไปอะเราอยากทำงานอะคนเคยทำงานแล้วพอมันไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันค่อนข้างเหนื่อยกับการเดินทางพอมันเป็นรถทริปต้องขับไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจ็คพอตก่อนกลับบ้าน โดนทุบรถอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
แอร์พอเรารู้หมดแล้วอะมันมีความตื่นเต้นมั้ย
โอเคเอาเรื่องแต่งงานใช่ไหม
เออเอาเรื่องงานก่อนพอรู้แล้วว่ามีความตื่นเต้นไหมหรือว่า
รวบไงรวบให้แม่ไง
เออ
ก็เดี๋ยวก็ต้องเข้าไปข้างในแล้วไงแม่
พอเรารู้แล้วเราไม่ต้องการความเซอร์ไพรส์หรอ
คือถามว่ารู้แล้วตื่นเต้นไหมมันตื่นเต้นนะเพราะว่ามันก็คือ มันแค่พยายามจินตนาการว่าแบบเฮ้ยมันจะตรงไหนเฮ้ยมันจะยังไงเอาจริงๆเพราะเรารู้สถานที่แล้วเรารู้เลยว่ามันเป็นวันไหนที่เราจะต้องไป
คือรู้ทุกอย่างเลย
เรารู้ว่ามันเป็นวันไหน แต่ว่าเราไม่รู้ว่าดิวจะเตรียมชุดอะไรจะต้องทำยังไงบรรยากาศจะเป็นยังไงไม่รู้ ผู้ชายจะทำอะไรอะไรยังไงไม่รู้แต่ว่าแอร์ก็สัมภาษณ์เขาเลยใน channel แอร์ก็จะมีเลยว่าวันนี้เธอเตรียมพูดอะไรกับฉันไว้บ้างเนี่ยลองอย่างนี้เลย
เพราะว่าดิวทำสคริปต์ไว้ให้เราหมดแล้วถูกไหม
ดิวไม่ได้ทำสคริปต์
ที่เห็นบอกว่าเอาอยู่ตรงนี้เธอต้องแต่งตัวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ แต่ดิวไม่ได้บอกแอร์
อ๋ออันนั้นไม่ได้บอก
คือดิวอ่ะไม่ได้บอกแอร์ว่าคือดิวอ่ะจะบอกทีมงานบอกโรงแรมทั้งหมดบอกเพื่อนแอร์ทุกคนที่ไปว่าเวลานี้ 3:30 ให้ไปถึงโรงแรม ไม่ต้องทำอะไรเลยพอหลังจากนั้น 4 โมงแอร์ต้องเข้าห้องคือทุกคนจะรู้แต่แอร์ไม่รู้ อย่างเงี้ย
มันก็เลยเป็นที่มาที่พี่แอร์ก็เลยอัดวิดีโอทำ vlog เพื่ออยากจะให้ทุกคนเห็น
ใช่
ในการขอแต่งงานของเราใช่ไหม
ใช่แบบที่มันรู้แล้วอะแต่ว่ามันก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆแฟนแอร์ก็ไม่เคยทำอะไรแบบเซอร์ไพรส์หรือว่าไม่ได้เป็นผู้ชายหวานอะไรขนาดนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นครั้งหนึ่งเนอะที่จะได้เห็นเขาทำอะไรที่แบบหวานๆหรือว่าลงไปนั่งคุกเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะ
แล้วภาพตรงหน้าตรงกับที่เราคิดไว้ไหมคะ
เขาพูดอะไรกับแอร์เขาพูดอะไรกับ
ภาพเหรอ
moment ตรงนั้นจริงๆอะ
ณ moment ตรงนั้นจริงๆเนี่ยก็ มันคิดไม่ถึงอะว่าอ๋อโอเคโอ้โหเขาจัดมาเป็นลานแบบว่า private สำหรับเราเลยเราก็นึกว่าก็คงเดินถ่ายตามแบบว่าขอตรงคุกเข่าข้างสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็คงไม่ได้จริงจังคุณดิวเขาก็คือจ้างตากล้องชุดใหญ่ จ้างตากล้องเข้าไปข้างในจ้างแบบทุกสิ่งทุกอย่างจ่ายตังค์แบบ
เห็นว่าหมดไปเยอะมากเลยนะเพราะตรงนั้นมันแพงมาก
ก็คือแฟนก็อ่วมอยู่เหมือนกัน
แอร์ตอนที่เขาคุกเข่าเขาขอเรายังไง
เขาพูดว่าอะไรเขาพูดว่าอะไร
คำพูด
เขาก็บอกว่าเขาอะเคยจริงๆเนี้ยเข้าไปดูใน vlog แอร์ก็ได้นะเนี่ย
ไม่เอาอยากฟัง
โอ้ย
อยากฟังแอร์
อยากรู้เลยอ่ะ
อยากรู้ว่าแอร์น้ำตารื้นขนาดไหน
โอเค คือมันก็เห็นเขาแบบเหมือนตั้งใจพูดเพราะปกติเวลาเราพูดเล่นกับเขาเขาก็จะแบบพูดทีเล่นทีจริงแต่อันเนี้ยเขาก็เหมือนเขาพูดว่า เขาคุยกับเราเรื่องนี้มานานแล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่าวันนี้เขาพร้อมที่จะดูแลเราแล้วก็ครอบครัวของเราอยากใช้ชีวิตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบลงไปนั่งคุกเข่าแล้วก็แบบแต่งงานกันนะอย่างงี้ใช่ เราก็ตอบว่า แอร์ตอบตกลงตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็รู้จะตอบอะไรขอบคุณนะที่เข้ามาในชีวิตแอร์เหมือนกันแล้วก็แอร์ตอบตกลงตั้งนานแล้วแอร์บอกเขาตั้งแต่วันแรกๆที่คุยกันเลยว่าถ้าเธอไม่ได้จริงใจถ้าจะคุยเล่นๆไม่ต้องคุยนะเพราะเราอายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคไม่เป็นไรก็พยายามเข้าหาเฟิร์นเข้าหามาตูมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบเหมือนพยายามสนิทกับเพื่อนเราแล้วก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นแอร์บอกว่าคือคนนี้คือคนที่ใช่ตั้งแต่แรกๆเลย
คือถามว่าตอนแรกใช่เลยไหมเจอวันแรกไม่ใช่เลยเพราะว่าเอาจริงๆเรารู้สึกว่าเราไปเจอเขาที่งานวันเกิดรุ่นพี่แล้วมันก็เหมือนเป็นแบบ feel แบบที่เที่ยวแล้วเราก็เคยได้ยินมาตลอดเวลาว่าเฮ้ยเจอคนที่ที่เที่ยวอ่ะไม่ดีหรอกไม่จริงจังหรอกเราคิดแบบนี้อะไรขำทำไมเธอ
ฟังเอาไว้
ที่เที่ยวมันไม่ดี
ฟังเอาไว้
<laughs> ฟังเอาไว้นะเธอ
ชีวิตจริง
คือ เรารู้สึกแบบนั้น
อืม
แต่ว่าพอเหมือนเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้เปิดใจอะไรมากมายแต่เพื่อนก็พูดว่าเฮ้ย ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเอ้ยลองดูไม่มันไม่ได้เสียหายเอาก็ตอนนี้โสดอยู่ไหนบอกว่าอยากมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยแต่มันไม่ได้เพราะว่ามาเจอแบบ
เออ
วิธีแบบนี้
ด้วยสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าไม่ใช่ตั้งแต่แรกแต่ว่าอย่างที่แอร์บอกไปว่าเขาพยายามเข้าหาเราจากเพื่อนๆของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอ
แสดงความจริงใจ
ใช่แล้วเขาเดินเข้ามาพูดกับเพื่อนในตลอดเวลาถามเฟิร์นก็ได้เขาก็จะพูดว่าแบบว่าไอซ์จริงจังกับแอร์นะเฟิร์นเชียร์ไอซ์ด้วยนะจะพูดกับมาตูมเหมือนกันว่าแบบ
มันหาเสียงเนอะ
ใช่เขาจะแบบไม่แต่แอลรู้สึกว่าแอลก็ได้ยินนะเวลาเขาพูดแบบแบบมีอะไรบอกผมได้นะผมแบบยินดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราแพ้ใจเขาตรงไหนที่ยอมแบบเรายอมใจ
แอร์คนนี้ ไปก่อน
แอร์ยอมใจในความแบบว่า ในความพยายามของเขาคือเอาจริงๆแอร์ก็ปฏิเสธเขาตลอดเวลาที่จะเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากไปอยู่กับเพื่อนเราแล้วเรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาจะต้องเข้ากับเพื่อนเราได้ด้วยเพราะว่าเพื่อนเราแปลกประหลาดพี่นึกออกป่ะเพราะว่าเพื่อนเราไม่เหมือนคนอื่นอ่ะจะเสียงดังจะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะแฝงมากับเพื่อนๆเราเนี่ยอยู่ดีๆแอร์นั่งอยู่กับเพื่อนแอร์แอร์บอกเขาว่าแอร์ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆแอร์นั่งอยู่อยู่ดีเขามานั่งอยู่โต๊ะข้างๆนั่งอย่างเงี้ยบ่อยมากพี่เจอกันเป็นแบบ10
เออ
ครั้งโดยบังเอิญที่เรารู้สึกว่าเราปฏิเสธเขาไปแต่เขาไม่มานั่งอยู่ตลอดเห็นตลอดเวลาจนมันทำให้ แก๊งเพื่อนเขากับเพื่อนเราอ่ะ กลายเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วก็เลยแบบสนิทขึ้น
เขาแอบสืบหรือเปล่าว่าเราไปไหนเขาก็เลยตามมา
แอร์ว่าเขารู้อย่างเช่นสมมติว่าตอนแรกแอร์เห็นเพื่อนเขานั่งอยู่ไม่มีเขาสักพักเขามานั่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเขาคงแบบบอกอ่ะแล้วเขาก็พยายามอะไรนะเธอ
เรียกไลน์แมนมา
นั่งแก๊ปมา
นั่น
เขานั่งแก๊ปมา
แอร์คนนี้คือมีส่วนกับหมอดูไหมที่หมอดูเลือกให้หรือว่า
มีส่วนมากค่ะ
ยังไงบ้างหมอดูบอกว่า
มีส่วนมาก
ตรงเป๊ะเลยไหม
พี่ต้องถามเรื่องนี้เพราะว่าแอร์เป็นคนเชื่อเรื่องนี้มาก
คือตอนนั้นแอร์สับสนและแอร์รู้สึกว่าแอร์ก็ไม่ได้อยากคบสองคนตอนนั้นน่ะ
เข้าใจ
อยู่ดีๆโสดมานานมากหนูโสดมา3 ปีกว่าอยู่ดีๆมีคนเข้ามาสองคนพร้อมกันแล้วหนูก็แบบเอาไงดีอ่ะก็คนหนึ่งโตกว่าเราก็รู้สึกว่าคนโตกว่าดูน่าจะจริงจังแล้วเหมาะกับเรามากกว่าแล้วไอซ์เด็กกว่าแอร์4 ปี
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กอ่ะมันไม่น่าป่ะเขาก็ยังดูยังทำงานแบบเอ๊ะหรือยังไงเราดูโตกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในที่สุดก็เลยตัดสินใจไปถามพระ พระก็เลยเธอฉันถามพระอยู่ดีๆก็นมัสการหลวงพี่ อยากจัดชุดไปถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ย แล้วแอร์ก็พาไปสองคนเลย พาทั้งคนที่แอร์สับสนว่าแอร์ควรเลือกใครดี
พาไปแต่ละวัน
อ้าว
คนละวัน
คนละครั้งคนละครั้ง
คนละวัน
คนละวัน
เว้นหนึ่งวันเว้นหนึ่งวัน ให้พระแบบว่าไม่รู้
ก็คืออยากถวายสังฆทาน2 วันติด
ผู้ชายตอนแรกไม่รู้
เออ
แต่ว่าก็ตอนหลังก็คือน่าจะรู้กันหมดประเทศแล้วว่าตอนนี้ก็ต้องขอโทษด้วยที่แอบพาคนไปเช็ค
ต้องขอโทษด้วย เราต้องบอก
เขาคงรู้
ได้
พระก่อนไหมคะ
อ่ะแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกพระไหมคะ
แจ้งให้ท่านได้ทราบไหม
เตรียมพาไหม
ตอน พาคนแรกไปไม่ต้องแจ้งให้ท่านทราบถูกไหมแต่พาคนที่สองไปต้องแจ้งให้ท่านทราบว่าหลวงพี่อันนี้คนละคนนะคะ
อ่า
เดี๋ยวหลวงพี่จะเอ๊ะเดี๋ยวพูดอะไรออกมาเลยหลวงพี่
แล้วเขาดูอะไร
แอร์เอาดวงไปผูกกันเลยไหม
เขาดูยังเขาดูอะไรให้เนี่ย
เขาไม่ได้ผูกอะไรเลยเขาไม่ได้ดูวันเดือนปีเกิดอะไรเลยนะคะแต่ว่าเหมือนหลวงพี่ท่านเนี้ยเนี่ยก็จะแบบว่า
สนใจหนักเขาไม่
ดูจากหน้าแล้วก็พูดเลยว่าคนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเหมือนแค่พูดเลยว่าคนเนี้ยดูแลแอร์ได้ อะไรอย่างเงี้ย
อยากจะเชื่อ
แต่คนที่เราไม่เลือกเขาเขาก็ให้เราออกจากวงการแล้วให้เงินใช้เดือนละ200,000
2 ล้านพี่
2 ล้านเออ
2 ล้านนะจ๊ะมันน้อยไปอ่ะ 200,000นะ
ทำไมเราไม่ ทำไมเราถึงแบบว่าไม่อยากเป็นคุณหนูสบายสวยๆน่าชอบพูด Shopee ไป
คือ เอาจริงๆพื้นฐานแอร์เป็นคนทำงานแอร์เป็นคนรู้สึกว่าถ้าฉันทำงานของฉันได้ฉันก็อยากมีคุณค่าในตัวเองในการทำงานอะไรหน่อยไม่ต้องมาแบบว่าออกปากว่าจะแบบว่าเธอหยุดทำงานเลยแล้วเดี๋ยวให้เงินแล้วถ้าวันหนึ่งเธอทิ้งฉันขึ้นมาฉันจะเริ่มต้นยังไงแอร์ก็มีความคิดอะไรแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบด้วยวิธีการพูดต่างๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยแอร์แต่แอร์ก็เลยแอร์ไม่ได้เชื่อเอาจริงๆแอร์ไม่ได้เชื่อว่าแบบจะได้จริงๆอ่ะพี่แล้วแอร์ก็รู้สึกว่า
อืม
แอร์ก็ทำงานขยันขนาดนี้ทำทุกอย่างขนาดนี้เอาจริงๆแอร์ว่าแอร์ก็ดูแลตัวเองได้อย่างดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เงินซื้อฉันไม่ได้
ทำไมมากพอ
แอร์รู้สึกไง
ถ้าพูดไปสิ10 ล้านฉันไปฉัน
แอร์รู้สึกไงว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จในความรักสักทีทั้งทุกๆที่ผ่านมาเราค่อนข้างที่จะเจ็บมาเยอะ
คือแอร์ไม่รู้แอร์ว่าอันนี้มันก็คงเป็นจุดเริ่มต้นนะคะพี่แอร์ก็บอกไม่ได้หรอกว่ามันจะแบบสำเร็จหรือว่าสวยงามไปเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าแอร์มองแค่ว่าวันเนี้ยแอร์รู้สึกแอร์ happy แอร์มีความสุข กับสังคมตรงนี้ที่แอร์อยู่กับแฟนแอร์และเพื่อนๆแอร์ที่แบบเหมือนเรารายล้อมไปอยู่กับคนที่รักเราอะแอร์ก็แค่นี้แอร์ก็ happy มากๆแล้วก็อยากให้มันสวยงามแบบนี้ตลอดไปอะค่ะ
เรียกว่ารักมีพระจัดให้
ถูกต้อง
วัดอะไรจ๊ะ
แอลว่านะ
วัด
อยุธยา
พี่แอร์ขอแล้วเราแต่งเมื่อไหร่ครับ มีกำหนด plan อะไรอย่างเงี้ยบ้างยัง
คือคุยกันไว้ว่าคงเป็นแบบปีหน้าแล้วก็แบบกลางปีได้อะไรเงี้ยคือคุยกันกว้างมากๆเพราะ
อุ้ยเร็วกลางปีเร็วมากเลยนะแอร์
ยังไม่ได้ดูเลิกอะไรใดๆ
ไม่ได้ดูฤกษ์อะไรเลยค่ะแต่ว่า
เดี๋ยวพระ
เดี๋ยวรอพระ
ต้องไปขอ
เดี๋ยวเรา
พระคนเดิม
เลิกกับพระท่านเดิม
พระท่านเดิม
คือจริงๆแอร์ก็ไม่รู้คือเราก็ต้องเช็คอีกทีว่าหลวงพี่ท่านไหนถนัดอะไรนึกออกปะอาจจะไม่ใช่หลวงพี่ท่านเดิมหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ยังไม่ได้แบบจริงจังหรืออาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันดูอะไรอย่างงี้อีกทีก็ได้
อันนี้เพื่อนต้องช่วยจัดงานให้เหมือนตอนขอไหมครับ
ก็
คุณดิวว่าไง
ช่วยแล้วก็ช่วยให้รอด
แอร์ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีคุณดิวแต่ก็บอกไปแล้วแหละว่าเนี่ยคุณดิวมาตูมเนี่ยเขารู้ว่าแอร์ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะเป็นคนแบบช่วยคิดได้แต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดเราคงเป็นคนแบบ
ครับ
ลง detail มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพอเรามีความสุขเสร็จแล้วเราก็โดนทุบรถ
อยาก
ใช
เป็นยังไงบ้างเหตุการณ์
่
ปิดท้ายทริปไม่ค่อย
นั้น
เรื่องระทึกใจ
สวยงาม
เธอมันระทึกมากเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่ทุกคนเตือน ได้ยินตลอดเวลาว่าทุกคนบอกว่าอย่าเอาอะไรไว้ในรถเขาบอกว่าอย่าทำให้แบบต้องทำให้รถ empty เพราะว่าไม่งั้นกลับมาแล้วรถจะ empty จริงๆของจะหายหมดจริงๆเราได้ยินมาตลอดพี่หนูไม่เคยทิ้งของอะไรไว้เลยในซานฟรานนะเฉพาะซานฟรานที่ทุกคนเตือนก็กระเป๋าถืออะเราก็จะเอาลงตลอดจนวันนั้นน่ะคือเวลามันเหลือเวลาที่เราเหลือเราก็เลยแวะไป outlet เพื่อที่จะซื้อของมาฝากทีมงานอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไป outlet แล้วก็โอ้ของแบบว่าฉันต้องฝากทีมงานเยอะฉันทำงานเยอะซื้อมาเยอะมาก ปรากฏว่าพอไป outlet เสร็จปุ๊บเนี่ยเรามีนัดทานข้าวกับร้านอาหารจองเอาไว้ก็คิดในใจว่าเอาไว้หลังรถอะแบบหลังรถท้ายรถแวนอะคงไม่มีปัญหามั้งถุงมีแต่ดำๆตรงนี้มีกล้องวงจรปิดยังพูดกับเพื่อนอยู่เลยเอาไปแต่กระเป๋าถือนะไอกระเป๋า shopping bag ที่เราซื้อมาคงไม่หายหรอกมั้งคิดแบบนี้ ปรากฏว่าพอแอร์เอาของไว้ในรถปุ๊บเราเดินเข้าไปในร้านปุ๊บพี่ใช่ไหมแค่หนูเดินเข้าไปในร้านปุ๊บเพื่อนอยู่ดีๆวิ่งตามเข้ามาบอกว่ารถโดนทุบ หนูก็แบบเฮ้ยเพิ่งเข้ามาในร้านพูดจริงปะเนี่ยเพื่อนบอกว่าจริง หนูก็เลยตะโกนบอกคนในร้านว่าเฮ้ยแบบช่วยด้วยรถโดนทุบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหนูวิ่งไปพี่หนูเห็นกับตาเลยอะว่าเป็นแบบ มีโจรอะจอดรถเทียบกับรถหนูอยู่แล้วก็ทุบกระจกหลังไปแล้วแล้วก็กำลังทุบกระจกข้างๆแล้วเอามือล้วงเข้าไปในรถแล้วก็หยิบของอะแบบเหมือนโยนเข้าไปในรถเขาแล้วเขากระโดดขึ้นรถแล้วปิดประตูแล้วไปเลย
กี่คน
หนูเห็นคนเดียวค่ะตอนที่หนูเห็นก็คือน่าจะมีคนขับหนึ่งแล้วก็ไอตัวโจรคนนี้หนึ่งแต่ว่าตอนที่เพื่อนหนูเห็นตอนแรกเขาบอกว่าลงมาสามเลย อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนที่หนูเห็นคือหนึ่งแล้วแล้วหนูก็แบบพี่ภาพมันติดตาแล้วหนูก็ตะโกนด่าเขาแล้วก็แบบเหมือนให้เขาไปคือเอาจริงอะทุกคนตกใจมากว่าแอลวิ่งแบบนำไปคนเดียวเลยอะพี่แบบไม่คิดชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้จะเข้าไปสู้เขาแต่รู้สึกว่าถ้าทำให้เขาตกใจได้เขาน่าจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้อะไรไปบ้าง
ก็ได้ถูกแบบช้อปปิ้งหนูงงมากเลยอ่ะของหนูแบบเหมือนของช้อปปิ้งทุกคนแบบวางไว้เต็มไปหมดเลยพี่แต่ว่าของหลักๆอ่ะคือของหนูหมดเลย
เท่าไหร่ครับเสียหายไปเท่าไหร่ที่โดยรวมแล้ว
ของหนูอ่ะกับของแบบรวมกันกับของแฟนน่าจะมันแบบเกือบแสนเหมือนกันนะคะ
เห็นว่ามี
ใช่ Versace ใช่ก็คือพี่หนูไม่ได้ซื้ออะไรเลยเพราะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าอเมริกามันเป็นแบบว่าเมืองที่แพงของแพงมากเราก็แค่อยากมีแค่เสื้อฝากพ่อตัวนึงแม่ตัวนึงอ่ะเราชุดนึง คือจะบอกว่าจริงๆซื้อกางเกงในมาฝากพี่ๆทีมงาน พี่นึกออกว่ากางเกงในอ่ะยี่ห้อนี้มันเป็นยี่ห้อของอเมริกานะฉันกวาดมาเลยโจมันเอาไปมันคงตกใจอ่ะเปิดมามีกางเกงในแบบ50-60ตัวพี่นึกออกปะอุ้ยอะไรมันเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปเนาะหรือยังไง
อ่ะโอเคนะ
ก็ต้องฟาดคออ่ะพี่
ครับขออีกเรื่องหนึ่งครับที่มีคนเข้ามาเมนที่เราถ่าย
ใช่ ค่ะ
บอกว่า
อ๋อ
รูปกับแฟนที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยมันโกรธไหมที่เขามาเมนขนาดนั้น
จำหน้าเดิมไม่ได้
เรื่องอะไรนะแม่
ที่รูปที่เราถ่ายคู่กับจะกลับไงแล้วมีคนมาเมนเกี่ยวกับเรื่องใบหน้าที่เปลี่ยนไปของเราแบบจำหน้าไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แฟน คือจริงๆหนูว่าคนอะเม้นแบบเนี้ยเยอะนะคะแบบเม้นมาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เฉยๆแหละแต่ว่าคือหนูก็ไม่รู้จะตอบเขายังไงเหมือนกันอะสมมติมีคนมาถามว่าอุ้ยทำหน้าจนจำหน้าไม่ได้เลยหนูก็ไม่รู้ว่าจะตอบเขายังไงอะพี่ก็
เราก็เลยตอบเขาไปว่า
หนูก็เลยตอบเขาไปว่าโอเคงั้น reset ใหม่จำหน้านี้เลยนะคะ
อันนี้เราขำเนาะถูกไหมตอบไปแบบขำๆเพื่อจะ
อ่ะ ใช่ก็แบบเอาแม่ให้ตอบยังไงอ่ะก็ก็มันอยู่กับปัจจุบันแล้วยังไงอ้าวมีหลายๆคนบอกชอบหน้าเดิมชอบหน้าเดิมอย่างเงี้ยแล้วเราอ้าวแล้วทำยังไงอ่ะมันจะต้องทำไงมันเป็นปัจจุบันมันคืออันนี้แล้วอ่ะคุณพี่ถ้าอย่างนั้นก็อ่ะถ้าอย่างนั้นเริ่มจำใหม่แล้วไปด้วยกันตั้งแต่เดินทางตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยเลย
ก็คือให้จำวันนี้ไว้
ถูกจำวันนี้ไว้เลยก็คิดว่าคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรแล้วแหละ
แล้วมันนอยทำให้เรานอยไหมคนเข้ามาแบบนี้
เออหน่อย
เออแอร์คิดว่ามันเป็นการบูลลี่มั้ย
บ่อยเรานอยไหม
คืออันเนี้ยแอร์ก็แบบ คือมันก็มีกวนใจบ้างนะพี่มันก็แอบจะสงสัยหรือแบบโอ้ทำหน้าเยอะเอาจริงๆหนูไม่ได้ทำหน้าเยอะอะไรขนาดนั้นเลยหนูว่าหนึ่งหนูผอมลงแบบเกือบ10โลสองก็คือฉีดฟิลเลอร์โบท็อกปกติอะพี่ซึ่งมันก็ผอมลงไปอะก็แค่นั้นเองคือไม่ใช่คนที่ทำเราไม่บอกถ้าทำก็บอกว่าทำไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ anti ศัลยกรรมใครมีความสุขที่จะทำศัลยกรรมทำเลยมันหน้าคุณตัวคุณ
อ่ะทำตรงไหนทำตรงไหนทำตรงไหน
แม่หนูก็ฉีดปากฟิลเลอร์จมูกบ้างฟิลเลอร์แก้มบ้าง
แต่ไม่ได้ทุบ
ร้อยไหมไม่ได้ทุบอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วจะเห็นอ๋อมีช่วงหนึ่งฉีดไขมันไอ้ที่หน้าบวมอยู่ช่วงนึงก็เป็นการฉีดไขมันอ่ะพอมันยุบลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ
ตอนที่หนูเล่นหนังพี่พศปีที่แล้วอ่ะหนูก็เพิ่งร้อยไหมก็หน้าบวมมาหนูบอกพี่พศเลยหนูร้อยไหมมาพี่หน้าหนูบวมอะไรอย่างเงี้ยคือหนูเป็นคนแบบเฉยๆมาก
เออ เออ
อยากหยุดทำไปเลยไหมคะ
จริงๆก็ไม่อยากหยุดสิหยุดทำไมล่ะ
เออ
คือหมายความว่าแอร์ชอบเติมหมายความว่าเติมฟิลเลอร์โบท็อกซ์บ้างเล็กๆน้อยๆ
ครับ
Thermage ผิวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเราทำงานตรงนี้เราใช้หน้าเราทำงานคนดูก็คงอยากเห็นอะไรสวยๆงามๆก็แค่ maintain ตัวเองให้ไม่แก่ไปกว่านี้แก่ก่อนวัยอะไรอย่างเงี้ย
ขอคำถามสุดท้าย
แอร์พอเราผอมลงบางทีคนก็เลยบอกว่าเราอ่ะ
เออ เสพติดความหอม
ผอมเกินไปเสพติดความผอมไปไหมผอมจะไม่มีแรง
โอ้อันเนี้ยแอร์ก็งงมากเลยแบบหลายๆคนก็จะบอกว่าแบบว่าคลั่งผอมเสพติดความผอมอะไรอย่างเงี้ยคือหนูจะบอกว่าหนูว่าหนูแข็งแรงนะ แบบคืออาจจะแอร์ว่ามันไม่ได้เกี่ยวที่แบบ ที่อ้วนที่ผอมเท่าไหร่แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่เคยกลัวอ้วนหนูไม่เคยไม่กินอะไรเพราะกลัวอ้วน แต่หนูคงดูแลในเรื่องของสุขภาพมากกว่าเช่นไม่อยากกินหวานเพราะกินหวานแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพไม่อยากกินมันเยอะจนเกินไปเพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพแต่ถามว่าอยากกินกินได้ค่ะกินนิดๆแล้วก็หยุดกินแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
คือคำนึงถึงสุขภาพไม่ได้คำนึงว่าเดี๋ยวฉันอ้วน
ใช่ไม่ได้แคร์เลยเรื่องความอ้วนเพราะเคยอ้วนกว่านี้แบบเป็น10โลแล้วแล้วก็เราก็เลยยังรู้สึกว่าเอ้ยมันก็อาจจะเป็น character เราทำงานแบบนั้นมาได้นานมากๆกับพี่หนูก็ทำงานมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแอนรู้สึกว่าเรื่องของสุขภาพอะแบบเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่าแล้วก็หลายๆคนมาพูดกับแอนว่าเหมือนประมาณว่าอะไรนะแบบเป็นห่วงนะคะแบบผอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าผอมเกินไปไหมไปหาหมอนะคะอะไรอย่างเงี้ยมีพูดอย่างเงี้ยหนูอยากจะบอกเลยว่าพี่ถ้าพี่จะห่วงสุขภาพหนูพี่ห่วงสุขภาพจิตใจหนูดีกว่าว่าในสิ่งที่พี่จะพูดออกมาแต่ละคำว่าในสิ่งที่พี่วิพากษ์วิจารณ์บางคนชอบพี่บางคนน้องแอร์ผอมดีจังเลยขอเคล็ดลับหน่อยบางคนผอมไปไหมคะขาดสารอาหารหรือเปล่าคือมันนานาจิตตังมากพี่หนูไม่รู้จะตอบยังไงแต่ว่าแอร์รู้สึกว่าคอมเมนต์ได้แต่ว่าให้มันอยู่ในแบบมันเป็นจุดที่สุภาพด้วยกันดีกว่าแล้วก็เวลาคนอ่านมันจะได้ไม่มากระทบกระทั่งจิตใจอะไรเรามากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องไปถ่ายต่อก่อนเนาะ
ได้ค่ะขอบคุณพี่ด้วยกันนะคะ ได้แม่เดี๋ยววนให้เลย
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ยคนสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ไปเลยไปเลย ถุงพี่อันไหนวะอันนู้นปะ
ไม่รู้ของใครอ่ะ
ของพี่มันไม่มีขนม
ของแบงก์ก็ไปเก็บแล้วเนี่ยที่อยู่ตรงขากล้องแบงก์อะไม่รู้ของใคร
เออของพี่ พี่จะไปแล้ว
ได้สิแม่อะ
แต่ของแบงก์ก็ไปเก็บแล้วไอ้นี่ถุงเปล่าเฉย
อ๋อ
ได้แม่เดี๋ยวหนูวนให้เลย
น่าจะนั่นแหละพี่
อ่าโอเคไปเลยไปเลย